สวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับวันนี้นะครับผมก็จะมานะครับให้ดูเหรียญนะครับที่ผมการันตีให้นะครับว่าปิดพระจากผมไปนะครับก็จะได้เหรียญประมาณนี้นะครับก็จะมี number กำกับให้ทุกเหรียญเลยนะครับ นะครับแน่นอนเลยนะครับว่าพี่ๆได้ไปนะครับก็ต้องมีหมายเลขที่ผมเขียนไว้ให้ทุกเหรียญนะครับว่ามันมีตรงกันไหมพี่พี่ทุกคนสามารถมาตรวจสอบได้เลยนะครับสำหรับคนที่ปิดพระกับผมไปแล้วก็ผมขอบคุณมากๆนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจนะครับถึงแม้จะปิดไม่ปิดกับผมนะครับแค่พี่ๆทุกคนสนใจผมก็ดีใจแล้วนะครับนี่นะครับเป็นนะครับกติกาที่ผมจะส่งให้ทุกคนเลยนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมส่งให้กับทุกคนเลยว่าถ้าสนใจก็พิมพ์แค่คำว่าสนใจนะครับผมก็ได้บอกพี่ๆทุกคนไปหมดแล้วนะครับสำหรับใครที่ add เฟซ add ไลน์ผมไว้นะครับผมก็ได้ส่งให้ทุกคนนะครับ นะครับพอส่งให้ปุ๊บนะครับผมก็จะให้ส่งนะครับส่งหมายเลขให้เลือกนะครับนี่เลยหมายเลขหนึ่งถึงห้าสิบนะครับพี่ๆทุกคนได้แบบนี้หมดนะครับหนึ่งถึงห้าสิบนะครับให้เลือกมานะครับปิดกี่ลุ้นก็ได้นะครับ สมมติปิดหนึ่ง สอง สาม สี่นะผมก็จะกาทิ้งให้นะครับตอนแรกก็จะถ่ายเป็นใบเปล่าให้รอบที่สองก็จะไปกาเบอร์ให้แล้วถ่ายให้อีกครั้งหนึ่งครับเพื่อยืนยันว่าผมกาให้แล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนะครับที่นะครับผมส่งให้เลือกหมายเลขปุ๊บผมก็จะส่งหมายเลขบัญชีให้นะครับแล้วก็โอนเงินตามจำนวนนะครับหลังจากโอนเงินเสร็จนะครับผมก็จะส่งรูปพระให้นั่นก็คือนี่เลยรูปพระนะครับสมมติพี่ปิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าผมก็จะถ่ายแค่หมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าให้พี่นะครับส่วนพระข้างในนะครับให้พี่ๆทุกคนไปลุ้นเอาเองนะครับ ให้พี่ทุกคนไปลุ้นเอาเองนะครับผมอยากให้พี่ลุ้นเอานะครับ นะครับถึงจะเซอร์ไพรส์นะครับเพราะว่าเหรียญทุกเหรียญผมค้าให้หมดนะครับมีทุกเนื้อนะครับที่เป็นโซนที่หกผมการันตีให้แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ปิดพระกับผมไปนะครับนี่เลยนะครับพระทั้งหมดห้าสิบเหรียญนะครับถ้าใครได้หมายเลขไหนไปมาดูหมายเลขก็ได้นะครับถ้าพี่ได้หมายเลขหนึ่งไปก็มาดูหมายเลขหนึ่งนะครับว่าตรงกันไหมนะครับ ต่อไปนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญที่ผมการันตีให้นะครับดูเลยนะครับเนื้อบนๆที่ใส่มาในลังน้อยๆนะครับก็จะมีเนื้อนวะนะครับชุบเงินชุบทองโบราณนะครับเนื้อพายรุ้งนะครับ ส่วนเหรียญนะครับที่ใส่มาเยอะๆนะครับจำนวนอย่างละพิมพ์ เนื้อละสิบเหรียญนั่นก็คือเนื้อทองเหลืองนะครับเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงรมดำนะครับทองแดงมันปูนะครับทองแดงผิวไฟนะครับอย่างละสิบเหรียญนะครับพิมพ์ละห้าเหรียญนั่นเองก็จะมีหมายเลขกำกับให้หมดนะครับ นี่เลยนะครับผมการันตีให้นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่พี่ๆทุกคนไว้วางใจผมนะครับที่มาเช่าผ้ากับผมไปนะครับผมปล่อยในราคาแบ่งปันนะครับรุ่นละสองร้อยนะครับผมไม่รู้นะครับว่าที่อื่นเขาปล่อยราคาไหนนะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่พระยังไม่ออกนะครับผมก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าผมแบ่งให้รุ่นละสองร้อยนะครับ ถึงแม้นะครับตอนนี้จะมีคนปล่อยรุ่นละร้อย ร้อยห้าสิบหรืออะไรประมาณนี้นะครับผมก็นะครับ ไม่รู้ด้วยนะครับ แต่ผมการันตีให้นะครับ ว่าพระที่ได้ไปก็ต้องมีหมายเลข number ตามนี้นะครับ มีทุกเนื้อค่าให้ทุกเหรียญนะครับ เขียน number ให้หมดนะครับ แล้วก็นะครับตอนนี้นะครับผมนะครับก็ได้ปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปิดการแบ่งปันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เหลือผมก็เก็บไว้เองนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบนะครับว่าผมนะครับ ได้เนื้อไหนบ้างนะผมยังไม่เปิดดูนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมให้พี่ๆทุกคนลุ้นก่อนนะครับ ผมอยากรู้นะครับ ว่าพี่ๆทุกคนได้เนื้อไหนบ้างนะครับ ถ้าพี่คนไหนปิดไปแล้วก็ได้มาดูคลิปนะครับ ถ้าพระส่งถึงแล้วนะครับ ผมขอให้ถ่ายรูปมาให้ผมด้วยนะครับ ผมก็อยากดูเหมือนกันนะครับ ว่าพี่ๆทุกคนได้พระนะครับ เป็นรายการไหนเนื้อไหนนะครับ ผมก็อยากให้พี่ๆคนได้เนื้อดีๆนะครับ เพราะว่าผมก็แบ่งปันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะครับ เพราะว่าก็มีคนสนใจแล้วก็ปิดนะครับ ไม่กี่คนเองแหละครับ แต่นะครับพี่เขาไว้ใจผมมากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมจะไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ แน่นอนนะครับ ผมส่งให้แน่นอนได้รับพระแน่นอน ถ้าใครไม่ได้รับพระหรือว่าสูญหายผมรับผิดชอบให้นะครับเพียงแค่ทักเข้ามาหาผมนะครับ แต่ขออย่างเดียวนะครับ เวลาเปิดกล่องพระก็สังเกตไม่ต้องถ่ายวิดีโอก็ได้ครับ สังเกตดูก่อนนะครับ ว่ากล่องนะครับมีรอยแกะมีอะไรไหมนะครับ ไม่ต้องถ่ายวิดีโอให้ผมนะครับ ถ้ามีรอยแกะรอยอะไรก็ถ่ายมาให้ผมค่อยถ่ายมาให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมรับผิดชอบให้นะครับ เพราะว่าเงินนะครับที่พี่ๆทุกคนปิดกับผมมา ผมยังไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมจะไม่ใช้เลยนะครับ จนกว่านะครับพระจะถึงมือพี่ๆทุกคนนะครับ ผมก็จะถึงจะใช้สามารถใช้ตังค์นั้นนั้นได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ประกันไว้ให้อยู่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมมีตัวตนแน่นอนนะครับ ถ้ามีปัญหาก็พิมพ์มาหาผมได้เลยนะครับสำหรับพี่ๆทุกคนที่ปิดกับผมไปนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ